สมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคอำเภอนาทวีนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะคะ สวัสดีทั้งสี่คนค่ะ
ครับไปครับ
ที่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะ ชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อวิทย์ครับ
มาจากใครโขนได้กันครับ
ขายบ้านบ้านครับ
ลูกบานนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแดงงามเพิ่มทรัพย์บารมีมีชัยหรือว่าไอ้ควิดครับ
โคแดงงามเพิ่มทรัพย์บารมีมีชัยนะคะ หรือไอควิดนะคะไอควิดอายุกี่ปีนะคะน้อง
แปดเก้าปีครับ
แปดถึงเก้าปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมน้อง
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะชนมากี่ครั้งละคะไอควิด
ไม่ครับ
ไม่แก่กล้องไม่ปอดาดพร้อมแจ้งเกิดที่นาทวีรอบนี้นะคะเนื้อว่างล่าสุดวางนองเมื่อกี้นาที
ครับ ยี่สิบนาทีครับ
ประมาณยี่สิบ นาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเพณนะคะตัวนี้ ชนไปลั่งนะคะ เดินวัวกันวันกิโล
วันหาโลกครับ
ประมาณห้าโลไปกับเริ่มเบาเริ่มพ้นบางอย่าง
พอแล้ว
พ้นแล้วนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์กันคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ทะเลวันชนกันนะคะ ค่ะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามกันได้เลยค่ะ
ฝากเชียร์กันนะครับแดงงามเพิ่มทรัพย์บารมีมีชัยหรือว่าไอ้ควิดนะครับ วันที่สิบสามนี้หน้าดาวีเจอกันครับ
ค่ะช่วยชมช่วยแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคแดงงามเพิ่มทรัพย์บารมีมีชัยนะคะเลยควิดนะคะคุณที่ทำการชนในวันที่
ครับ
สิบสาม เมษายนชิงเงินรางวัลกันที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลขายกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ กล่าวให้รู้จัก